ถ้าราหูเป็นนิจราหูเป็นนิจเนี่ยก็คือถ้าไม่เป็นนิจเป็นความเสื่อมถอยเป็นความเสื่อมถอยที่ความจริงราหูเนี่ยในด้านที่เสียหายมันเยอะอยู่แล้ว
ค่ะ
เขา
<chuckles>
เป็นความคนขี้โมโห คนอะไรอ่ะหลงไปในอบายมุขในสิ่งที่มันเป็นตรงกันข้ามกับความดีๆทั้งหลายอ่ะนะคะสีเทาๆทั้งหลายอ่านราหูหมด
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
ใช่ไหมคะถ้ามันเป็นนิจอย่างเงี้ยนะคะเขาบอกว่าไอ้ดาวบาปพระเคราะห์อันนี้เป็นข้อยกเว้นอีกแล้วนะ
อืม
ดาวบาปพระเคราะห์ที่มันเป็นเจ้าของเรือนร้ายหรือเป็นนิจเนี่ยมันจะไม่ทำลายตัวมันเองนะ
อืมค่ะ
มันจะไม่ทำลายตัวมันเองก็คือ
แปลว่ากลับดี อย่างงี้เหรอคะ?
ก็จะบอกว่ามันดีเหรอครูก็ไม่อยาก
มันก็ยังร้ายเหมือนเดิมน่ะแหละ <chuckles>
แต่มันเป็นร้ายในสมมติว่ายังไงดีครูไม่อยากจะไปยุให้คนไปทำในเรื่องที่มันเป็นสีเทา
อา
พวกนี้จะทำในเรื่องที่มัน ผิดกฎหมายเอางี้ดีกว่าเขาจะทำในสิ่งที่มันเป็นการปลอมอ่ะ
อา
ทำของ imitate ได้เก่ง
โอเค
ใช่ไหมแล้วว่าหนูจะเป็นเจ้าของบริษัทเสื้อสักอันหนึ่งที่ไป copy แบรนด์เนมเขาอย่างเงี้ยแต่หนูจะสามารถทำได้
เข้าใจ ค่ะ อา อา
อย่างนี้แต่ก็ไม่อยากให้ทำอ่ะเนาะ
ค่ะ ไม่อยากให้ทำมันก็ไม่ดี
นะคะมันก็ไม่ดีแหละ
แต่ขออนุญาตเจ้าของแบรนด์แล้วแหละ
คือ
เขาอนุญาตให้ทำ โอเค
<laughs> ให้ทำ
เขาอนุญาตให้ทำ
นะคะอย่างก๊อปเออย่างเงี้ยหนูทำมาได้เนียนกิ๊บ
<chuckles> เออ
ได้ดี
ฝีมือแบบ
นะคะ
อื้อฮือ สุดยอด
อย่างเงี้ยหรือไม่ ต้องขออนุญาตนะคะต้องขออนุญาตเรียนว่าบางคนเนี่ยเขาทำเรื่องการพนันแต่คุณก็ไม่อยากไปแนะนำให้ทำเนาะมันบาปกรรม
อืมยิ่งเป็นนิจยิ่งทำแล้วขึ้น ประมาณนั้น
เอายิ่งทำแล้วขึ้น
อา
คือดาวร้ายแล้วมันมีความร้ายอยู่แล้วแล้วมันเสียเนี่ยมันจะไม่ทำลายตัวมันเอง
ค่ะ อา
ยิ่งทำแล้วขึ้นบางคนเนี่ย เขาทำอาชีพคือครูก็ในฐานะที่เป็นนักพยากรณ์นะคะน้องแชร์ขาเราจะเห็นดวงคนเยอะมาก
ค่ะ
แล้วก็งงว่าเขาบอกเลยว่า ผมมาเทามาตลอดเลย เขาบอกเลยเขาเทามาตลอดเลยเทามาตลอดเลยอย่างเงี้ยแล้วก็เลี้ยงลูกมาได้ตลอดเลยส่งลูกเรียนได้หมดเลย
อื ม อืม ค่ะ
ด้วยความเทาเนี่ยแต่เขาบอกว่า ดาวมันส่งจริงๆนะคือดาวเนี่ยมันส่งเราบอกว่าเลิกได้เปล่าวะนะพอแล้วอย่างนี้เราก็จะบอกเขานะคะเพราะว่ามันไม่ดีหรอกเดี๋ยวผลกรรมมันก็ต้องตามมาไม่ทางหนึ่งก็ทางใด
อืม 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 อืม